สวัสดีค่ะ หมวดอังนะคะ
หมวดแพมค่ะ
เราสองคนเป็นศิษย์อาจารย์เทพนะคะ พอดีว่ามีเพื่อนๆเนี่ยสอบถามเข้ามาทาง Facebook เยอะมากว่าตอนที่อังติวสอบพนักงานสอบสวนเนี่ยอังติวที่ไหน ติวสำนักไหนแล้วก็ติวกับอาจารย์อะไรนะคะ วันนี้ก็จะมาแนะนำว่าอังอะติวกับอาจารย์เทพนะคะ อาจารย์พรณรงค์นะคะ ซึ่งอาจารย์เนี่ยที่อังอยากจะแนะนำอาจารย์เพราะว่าอาจารย์อะสอนคนเดียวทุกวิชาเลย ถ้าเป็นสำนักอื่นๆเนี่ยเขาก็จะแบ่งไปเป็นแต่ละวิชาแต่ละอาจารย์เนาะแต่ว่าของอาจารย์เทพเนี่ยอาจารย์เก่งมากนะคะ สอนคนเดียวทุกวิชาไม่ว่าจะเป็นกฎหมายเลขไทยแล้วก็อังกฤษนะคะ ซึ่งถ้าเป็นวิชากฎหมายเนี่ยอาจารย์แบบระดับเทพอยู่แล้ว
ละเอียดเก็บทุกประเด็นทุกเม็ดทุกรายละเอียดก็คือแบบประเด็นเล็กๆที่บางสำนักหรือว่าในหนังสือมันอาจจะไม่มีไม่อธิบายอาจจะไม่เข้าใจคืออาจารย์จะอธิบายละเอียดมากจนเราว่าอ๋อคือแบบเคยดูประมวลมาบางอันที่มันเป็นแบบว่าเป็นเนื้อหาที่มันไม่สำคัญอ่ะคือเราไม่รู้มาก่อนว่ามันใช้ยังไงมันไม่ได้เข้าใจที่มันอย่างถ่องแท้แต่คือพออาจารย์ไปฟังอาจารย์เรียนคืออาจารย์อธิบายเข้าใจแบบคือเข้าใจจริงๆอะว่ามัน
ใช่ไหมคะ อือหือ
คืออะไรยังไงกระบวนการเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
อือหือ ใช่ค่ะแล้วก็ส่วนวิชากฎหมายเนี่ยก็คือไม่ต้องห่วงอาจารย์เนี่ยสุดยอดอยู่แล้วเด็กอาจารย์เทพทุกคนคือคะแนนดีหมดกฎหมายเต็มเกือบเต็มเต็มเกือบเต็มหมดนะคะแล้วก็ส่วนวิชาเลขเนี่ยอาจารย์จะมีสูตรลัดแล้วก็เป็นวิธีคิดแบบเฉพาะค่ะที่อาจารย์คิดมาแล้วก็เป็นเทคนิคที่จะทำให้เราทำข้อสอบได้เร็วขึ้น
คะแนนกฎหมาย ใช่ใช่
คิดได้ไวขึ้นเพราะว่าจริงๆแล้วเลขเนี่ยจะใช้แต่ละข้อจะใช้วิธีแบบ
ใช้เวลานานเราจะใช้เวลานานเพราะว่าถ้าเราไม่มีสูตรระดับมันจะทำให้เราย่นระยะเวลาขึ้นแล้วเราจะมีเวลาไปทำวิชาอื่นต่อ
นาน เออแต่อาจารย์ ใช่ค่ะ ส่วนอังกฤษก็ต้องไปอ่านเองเพราะว่า อังก็ไม่ค่อยได้ดูได้ไม่ค่อยได้ดูเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าพอฟังของอาจารย์เทพไปเนี่ยคะแนนอังกฤษอังก็ถือว่าดีอยู่ค่ะ แล้วก็ภาษาไทยอาจารย์ก็สอนลึกสอนเข้าใจละเอียดเหมือนกันค่ะ ก็ถ้าใครที่มีงบน้อยหรือว่าอยากจะสมมติว่ามีงบสัก5,000 บาทอย่างเงี้ยค่ะอยากจะเลือกลงที่เดียวที่ไหน ถ้าให้อังแนะนำนะคะจริงๆอ่ะอังติวมาหลายที่มากแต่ถ้าให้อังแนะนำว่า ขอหนึ่งที่ที่แบบจบเลยก็คืออยากจะแนะนำให้ติวกับอาจารย์เทพนะคะเพราะว่าจบจริงๆก็นอกจากจะใช้ในการสอบแล้วเนี่ยความรู้ที่ได้มาจากการเรียนก็สามารถเอาไปต่อยอดใช้ในการทำงานได้ด้วยค่ะก็แนะนำอาจารย์นะคะต้องเป็นศิษย์รักของอาจารย์ค่ะ
ใช่ <laughs> นี่มีหมวดสกายด้วยสามคนนี้เด็กเทพหมดเลย
แล้วก็จริงๆมีหมวดสกายอีกคนนึง
ศิษย์อาจารย์เทพหมดเลย
อยู่ด้วยกันหมดนะคะก็เป็นศิษย์เทพทั้ง3คนเลยค่ะที่ผ่านมาของศิษย์เทพเราก็ โอ้ได้หลายคนเป็นหลักร้อยเหมือนกันเนาะได้เยอะมากนะคะ
เยอะ รุ่นเราก็ศิษย์เทพเยอะเยอะ
ใช่
ในจำนวนหนึ่งเลย
ตอนนี้ก็พนักงานสอบสวนรอบบุคคลภายนอกกำลังจะเปิดสอบนะคะตอนนี้ ถ้าใครที่มีเวลาแล้วก็อยากจะเริ่มสอบจริงๆก็ตั้งใจอ่านหนังสือสอบแล้วก็เข้าไปเรียนกับอาจารย์ได้เลยเริ่มเร็วมีโอกาสมากกว่าคนอื่นนะคะ สู้ๆนะคะทุกคนบ๊ายบาย